มีคนมาคอมเมนต์บอกฉันว่ารับงานใครมาพูดเอาจริงๆแล้วเขาหลอกคนไทยเขาต้องการฟอกเงิน เฮ้ย ไอคนไอคนที่มาคอมเมนต์มีแต่พวกแก่ๆทั้งคนรวยนั่นเลยนะฉันบอกให้มีแต่พวกหัวเก่าๆอ่ะ คือแบบว่ากลัวการเปลี่ยนแปลงอ่ะคนอย่างฉันนะนะไม่ต้องการไม่ต้องมีใครมาจูงจมูกไม่มีใครต้องมาหลอกไม่มีใครต้องมานั่นหรอก คือฉันต้องการเพียงว่าเมื่อไหร่จะเลิกโกง ประเทศไทย นักการเมืองข้าราชการหรือพวกที่เห็นแก่ได้เมื่อไหร่จะเลิกโกง ถ้าเกิดว่ามันเลิกมันเลิกไม่ได้เหรอมันเลิกโกงไม่ได้เหรอมันเลิกเล่นการพนันไม่ได้มันเลิกเล่นหวยออนไลน์ไม่ได้ ในเมื่อมันเลิกไม่ได้ ก็นำมันขึ้นมาฉันคิดด้วยสมการของฉันเองฉันไม่ต้องมีใครมาให้ฉันมาจูงจมูกฉันหรอกไม่ไม่ต้องมีใครมาให้ฉันคิดแหละฉันคิดด้วยตัวฉันฉันนั่งคิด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 ไป เพราะฉันอยากให้ประเทศไทยอ่ะ เมื่อไหร่จะเลิกโกงเมื่อไหร่ที่มันเลิกโกงเมื่อนั้นประเทศจะเจริญ แล้วในเมื่อสันดานคนที่มันเล่นการพนันเล่นพนันออนไลน์เล่นนั่นเล่นนี่เล่นไอ้ของที่มันเล่นหงเล่นหวยเนี่ยมันเล่นมาแต่ไหนแต่ไรแล้วขนาดขนาดวันใกล้หวยออกเนี่ยให้เด็กเขียนละให้เด็กเขียนว่าจะถูกจะเลขไหนจะออกเลขนั้นจะออกเลขนี้จะออกใครเป็นคนใครเป็นคนให้เด็กมันเล่นวะ ใครเป็นคนชักชวนถามเด็กเวลาเวลาซื้อสลากอะให้เด็กจับให้นั่นจับให้นี่จับ พวกผู้ใหญ่นะถ้าเกิดไม่อยากให้เด็กอะ ติดการพนันติดเหล้าติดนั่นติดนี่นะอย่างยกตัวอย่างเช่นติดเหล้าติดติดเหล้านะ คือ เอาเอาให้มันเอาให้มันดื่มต่อหน้าพ่อแม่นั่นแหละดีกว่าที่พ่อแม่น่ะ จะให้มันดื่มกับเพื่อนไปดื่มนอกว่องนอกบ้านให้มันเมาให้มันอยากรู้อะไรมันอยากเรียนรู้อะไรให้มันดื่มในบ้าน ให้มันกินในบ้านให้มันเสพในบ้าน ให้มันทำในบ้านให้หมดทุกสิ่งทุกอย่าง ทำไม่หมดอย่างเล่นการพนันเหมือนกัน ถ้าพ่อแม่ไม่ไม่เล่นให้มันเห็นแล้วมันจะเล่นได้เหรอคนเราอ่ะ สิ่งที่คนเล่นจากการคนที่เล่นการพนันนะเพราะว่าความโลภเพราะความอยากได้ ไม่มีใครเกิดมาไม่รู้ว่าการเล่นการพนันมันคือความชิบหายไม่มีใครไม่รู้ ไม่มีใครไม่รู้ว่าการเล่นการพนันมันสิเป็นสิ่งไม่ดีมันเป็นสิ่งที่โลภ ไอ้ไอ้ความโลภมันมาจากอะไรเพราะความพ่อแม่เพราะคือความผู้ปกครอง โลภอยากมีทรัพย์มากบอกให้ลูกเออ ให้ลูกรวยอย่างนั้นให้ลูกรวยอย่างนี้สอนให้ลูกกระตุ้นให้ลูกมีมีเงินมากเท่านั้นมีเงินมากเท่านี้บ้านนั้นรวยบ้านนี้รวยบ้านนั้นจนคือมีความแบ่งแยกทางสังคม คือถ้าเกิดถ้าเกิดในเมื่อในเมื่อหวยหวยใต้ดินการพนันเนี่ย สมมติว่าแค่เอาหวยขึ้นมาบนดินนะ มันยังได้ไม่หนึ่งเสี้ยวของการพนันเลย ไม่ว่าโต๊ะบอลไม่ว่าบ่อนพนันออนไลน์ไม่ว่าตีไก่ ไม่ว่าบั้งไฟ ทุกอย่างมันคือการพนันหมด ไม่ว่ายาเสพติดแต่ยาเสพติดไม่ต้องเอาขึ้นมานะยาเสพติดคือ จำกำจัดอย่างเดียวมันถึงจะหายกำจัดได้ไหมล่ะ กำจัดได้ไหมล่ะมันก็กำจัดไม่ได้แต่ขอให้มันลดลง และคนที่โกงอ่ะไอ้คนที่อยากได้อ่ะถ้าเกิดมึงไม่เอายาเสพติดเข้ามาเนี่ยแล้วยาเสพติดมันจะมีไหม ส่วนใหญ่อ่ะคนที่เอายาเสพติดเข้ามาคือใคร ไอ้พวกข้าราชการทั้งนั้นแหละไอ้พวกมีเส้นมีสายไอ้พวกอยากร่ำอยากรวยอยากผิดกฎหมายทั้งนั้นแหละ เมื่อไหร่จะเลิกโกงแค่นั้นแหละถ้าเมื่อไหร่เลิกโกงเมื่อไหร่ที่โลภโกรธความโลภมันหล่นลง ความโลภมันลดลงนะ ความโกงออนไลน์ออนไลน์แต่ถ้ามันเลิกไม่ได้เอามันขึ้นมาซะมันถูกกฎหมายเพื่อให้มันเป็นประโยชน์เพื่อเพื่อหาเงินเข้าประเทศซะดีกว่าไหม